ช่วงนี้ตอตอแกงเซนะคะ เซแต่จะไม่สามารถไลฟ์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะลงคลิปยาวๆวนไปนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนสำนวนในหน้าที่ สิบห้า นะคะ เป็นสำนวนสำเร็จรูปที่เป็นรูปแบบของคำถามนะคะ เริ่มเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ใครคะ 誰ですか誰ですかอะไรคะ 何ですか何ですかที่ไหนคะどこですかどこですかเวลาจำให้จำภาษาไทยก่อนเนาะ เพราะเอาเข้าจริงเวลาที่เราจะไปพูดเราต้องนึกเป็นภาษาไทยก่อน เพราะฉะนั้นเวลาจำให้เอาภาษาไทยมาข้างหน้าแล้วก็ต่อด้วยภาษาญี่ปุ่น เอาใหม่นะ ใครคะ誰ですか誰ですかอะไรคะ何ですか何ですかที่ไหนคะどこですかどこですかเมื่อไหร่คะいつですかいつですかทำอย่างไรคะどうやってですかどうやってですかข้อหกค่ะ ทำไมคะなんでですかなんでですかเพราะอะไรคะどうしてですかどうしてですかเป็นอย่างไรบ้างคะどうですかどうですかอันไหนคะどちらですかどちらですかกี่โมงคะ何時ですか何時ですかเท่าไหร่คะいくらですかいくらですかอายุเท่าไหร่คะ何歳ですか何歳ですかกี่อันคะいくつですかいくつですかいくつですかกี่อันคะเนาะเอโตอันถัดไปกี่คนคะ何人ですか何人ですかถ้าจะให้สุภาพก็จะใช้คำว่ากี่ท่านคะก็จะเป็น何名ですか何名ですかแบบนี้เนาะถัดไปค่ะเอโตถึงไหนแล้วนี่อะไรคะอันเนี้ยอันเนี้ยนี่คืออะไรคะนะก็จะเป็นこれは何ですかこれは何ですかที่นี่ที่ไหนคะเวลาเราหลงทางเนาะเออที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้มันคือที่ไหนก็สามารถสร้างประโยคโดยใช้สำนวนง่ายๆตรงนี้เนาะก็คือここはどこですかここはどこですかแบบนี้เนาะอันนี้มีไหมคะเวลาไปช้อปปิ้งอยากจะซื้อของอันนี้ก็เอารูปให้เขาดูแล้วก็ถามเขาว่าอันนี้มีไหมคะอะไรอย่างนี้เนาะก็ใช้สำนวนง่ายๆว่าこれはありますかこれはありますかแบบนี้ก็สามารถสื่อสารกับเทงอิงซังหรือว่าพนักงานร้านค้าได้แล้วนะคะคำถามถัดไปมีแฟนไหมคะ恋人はいますか恋人はいますかถามใครก่อนเราจะไปถามใครในประโยคนี้โอเคต่อไปสำนวนสุดท้ายของวันนี้นะคะตายเซนเซวะโดโกเดสกะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเซตายอยู่ไหมคะเออเซตายอยู่ไหมคะเซตายอยู่ไหมคะก็จะเป็นตายเซนเซเนาะตายเซนเซวะอิมัสกะตายเซนเซวะอิมัสกะสองสำนวนสุดท้ายทวนอีกครั้งหนึ่งนะมีแฟนไหมจะเป็น恋人はいますか恋人はいますかส่วนตายเซนเซอยู่ไหมก็ใช้อิมัสกะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอิมัสมันแปลว่ามีที่เป็นคนกับ สามารถแปลว่าอยู่ได้ด้วยนะคะไตเซนเซวะอิมัสกะก็จะแปลว่ามีคนที่ชื่อว่าไตเซนเซอยู่ไหมประมาณนี้ก็คือไตเซนเซอยู่ไหมนั่นเองนะคะโอเควันนี้เรียนเรียนทั้งหมดประมาณยี่สิบสำนวนทุกคนท่องได้กี่สำนวนแล้วคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ท่องเนาะมันจะมีอยู่ที่หน้าสิบห้าในน้องปิ๊งกูจังเล่มนี้ของเซนะคะอย่าลืมไปทวนกันเด้อหน้ายี่สิบห้าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะแต่สติกเกอร์ไม่เกี่ยวนะเซไต่แปะเองเด้อ